ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองระนอง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดระนอง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ กศน.อำเภอเมืองระนอง ดำเนินการจัดการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภายใต้ ปรัชญา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต คือภารกิจกศน.อำเภอเมืองระนอง อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนใฝ่รู้คู่กิจกรรม เอกลักษณ์ หลากหลายกิจกรรม กศน.อำเภอเมืองระนองมีบุคลากรทั้งสิ้น 30 คนดังนี้ ข้าราชการ 2 คน ครูอาสา 2 คน ครูกศน.ตำบล 9 คน ครูสรช. 1 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน ครูประจำกลุ่มในเรือนจำ 3 คน ครูประจำกลุ่มค่ายทหาร 3 คน ครูประจำกลุ่มสอนเด็กผู้ไม่มีเอกสารทางทะเบียนราษฎร์ 5 คน บรรณารักษ์ 3 คน และเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีและสารสนเทศ 1 คน กศน.อำเภอเมืองระนอง มีนักศึกษาลงทะเบียนทั้งสิ้น 1,425 คน นักศึกษากศน.อำเภอเมืองระนอง ได้เข้าร่วมประกวดแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับพื้นที่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง จังหวัดตรัง นักศึกษาชมรม To Be Number One กศน.อำเภอเมืองระนอง ได้เข้าร่วมประกวดกิจกรรมชมรม To Be Number One ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2563 ประเภทสถานศึกษาระดับอาชีวศึกษา อุดมศึกษา การศึกษานอกระบบ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กศน.อำเภอเมืองระนองได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ตามหลักยุทธศาสตร์การดำเนินงาน เช่น โครงการ1อำเภอ1อาชีพ เป็นการสนับสนุนการปักผ้าปาเต๊ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้เสริมให้กับกลุ่มสตรีในพื้นที่ โครงการดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์และจัดจำหน่าย โครงการส่งเสริมกิจกรรมผู้สูงอายุ กศน.อำเภอเมืองระนอง มีความมุ่งมั่นตั้งใจลงมือปฏิบัติงาน ตามหลักยุทธศาสตร์การดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ คนไทยได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ 21 ซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดภายใต้การบริหารงานโดย นางสาววาสนา พรหมบางยวน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองระนอง พร้อมด้วยคณะทำงาน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์การดำเนินงาน กศน.อำเภอเมืองระนอง ขอน้อมนำพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร การทำงานใดๆไม่ว่าเล็กใหญ่ง่ายยาก ถ้าย่อหย่อนจากความเพียรแล้ว ยากที่จะให้สำเร็จเรียบร้อยทันเวลาได้ และเมื่อใดพลังของความเพียรนี้เกิดขึ้น เมื่อนั้นการงานทั้งหลายก็สำเร็จได้โดยง่ายและรวดเร็ว